ครับและสำหรับเพลงในอัลบั้มนะครับของผมนะครับแกงส้ม 24/7 เนี่ยก็แต่ละเพลงนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะฮะก็เพลงแรกนะครับเพลงรักเธอ 24 ชั่วโมงนะฮะต้องบอกว่าเพลงนี้ก็จะพูดถึงเราคิดถึงคนที่เรารักเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักอีกหนึ่งเพลงครับ
น้องเขามีพื้นฐานดนตรีที่แบบแน่นอยู่แล้วมีเขาเล่นเป็นโนเป็นเขาก็จะมี sense แล้วเราก็จะคุยกันง่ายขึ้นสมมติเราบอกว่าเอ้ยตรงนี้เราอยากให้ ad-lib ลงไปหน่อยเขาก็สามารถทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไกด์นำอะไรเงี้ยเราแค่คุยกันในเรื่องแนวทางอะไรเงี้ยและอย่างน้องเขาน่ารักมากตรงที่ว่าเขาก็ไม่มีอีโก้เลยแล้วก็คุยกันได้ทำงานกันได้แบบง่ายฮะ
ฮะแล้วก็เพลงคนไหนโสดนะครับเพลงคนไหนโสดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่โชว์ความเป็นฮิปฮอปแต่ไม่ใช่แค่ผมนะครับมีพี่โดมมาด้วยนะครับเป็นเพลงที่เนื้อหาเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะฮะคือเหมือนเราพยายามจะหาคนที่โสดนะครับมาร่วมแก๊งเดียวกับเรานะฮะ
มันเป็นเพลงที่แบบที่สนุกมากในการทำงานเพราะมันจะมีโดมเข้ามาด้วยใช่ไหมแล้วก็มีแกงส้มแล้วก็มีโดมมาแรปด้วยอยู่ในห้องอัดคืออยู่กับสองคนนี้มีความสุขมากเพราะว่าเป็นศิลปินที่เก่งทั้งคู่นะฮะ
แล้วเพลงต่อไปนะครับคือเพลงเต็มใจนะฮะเนื้อเพลงเนี่ยจะโรแมนติกสุดๆนะครับพูดถึงว่าเราเนี่ยไม่เคยสนใจความรักเลยนะฮะแต่ว่าพอมีคนคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยก็ทำให้หัวใจเราเนี่ยโอ้โหเหมือนถูกเติมเต็มนะฮะ
เพลงนี้เกิดจากการสร้างเปียโนขึ้นมาก่อนคิดเมโลดี้แล้วก็เรียกให้แกงส้มมาที่ห้องอัดพอมาฟังเพลงรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพลงที่เป็นสไตล์ของแกงส้มแต่มันเป็นเพลงสไตล์อื่นที่แกงส้มอาจจะทำได้ก็เลยลองทดลองกันดูเป็นเพลงช้านะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่หลายๆคนก็ชมว่าแกงส้มร้องเพลงนี้เพราะดีนะฮะ
เพลง I Love Your Smile นะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่น่ารักสุดๆเลยนะฮะในอัลบั้มนี้เพราะว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขายิ้มให้เราไม่ว่าเราจะรู้สึกแย่หรือรู้สึกเศร้าแค่ไหนเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็สามารถจะใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับ
เพลงนี้ตอนแรกตัวแกงส้มอ่ะเขาแต่งเพลง I Love You Smile ขึ้นมาก่อนเป็นเพลงที่เขาแต่งเองแต่ว่ามันจะเป็นเพลงอีกแบบหนึ่งที่เป็นฮิปฮอปมากๆเป็นเร็วแบบมันจะไม่ใช่เพลงช้าที่เราได้ยินกันนี้นะฮะทีนี้พี่บอยเขาชอบชื่อเพลงนี้ว่า I Love You Smile เขาเลยมอบหมายให้ผมเอาไปทำใหม่เป็นเพลงช้าก็คือเหมือนกับเอาแค่ชื่อเพลงนี้มา
เพลงรักแท้ในใจเธอนะครับเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ได้รับเกียรตินะครับเป็นเพลงที่พี่ฟองเบียร์นะครับเขามีโอกาสได้แต่งให้ผมนะฮะ
ในตัวเนื้อหาเพลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของแกงส้มอยากจะขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเขาอยากจะพูดถึงความรู้สึกดีๆที่แกงส้มได้รับแล้วแกงส้มอยากจะเป็นคนที่ดีที่สุดอยากจะเป็นรักแท้แล้วก็อยากให้เขาเป็นรักแท้ของแกงส้มคืออยู่ด้วยกันไปนานๆกับทุกๆคนที่ติดตามกันมาครับ
ครับและสำหรับเพลงในอัลบั้มนะครับของผมนะครับแกงส้ม 24/7 เนี่ยก็แต่ละเพลงนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะฮะเพลงคนเลิกกันไม่ทำแบบนี้นะฮะต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เศร้านะฮะในอัลบั้มนะครับแบบว่าซึ้งๆเศร้าๆเลยต้องบอกว่าเนื้อหาคือคนที่เรารักเนี่ยคือเขาจากเราไปแล้วมีคนใหม่แล้วแต่เขาก็ยังมาอยู่ใกล้ๆเรานะครับมาทำให้เราหวั่นไหว แล้วก็ไม่ยอมไปจากเราสักทีทั้งที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะฮะ
สำหรับเพลงคนเลิกกันไม่ทำแบบนี้ แกงส้มก็มีบทบาทในการดีไซน์ร้องไม่ว่าจะเป็นท่อนหลบเสียง การหาลายเมโลดี้บางตัว คือโดยผมแต่งไปเนี่ยแกงส้มก็มาฟังว่าตรงไหนเมโลดี้ตรงไหนเนี่ยควรจะบิดออกนิดหน่อย เพื่อให้มันลงตัวกับตัวตนของเขามากที่สุด
เพลง MR.ROMANTIC นะครับเพลงนี้เนี่ยสนุกมากๆนะฮะเป็นเพลงที่เร็วนะฮะในอัลบั้มแล้วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะแบบน่ารักน่ารักทะเลนทะเลนนะฮะเนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่ากวนสุดๆนะฮะ
ส่วนตัวนี้แบบชอบที่สุดแล้วนะในการทำให้กับแกงส้มมา แล้วก็เชื่อว่าแกงส้มเนี่ยจะต้องชอบเพลงนี้มากด้วย เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบมีความกวนมี character ของแกงส้มทะเล้นความเซ็กซี่นิดๆเป็นเด็กฮิปฮอปของแกงส้มอยู่ในตัว ที่สำคัญคือแกงส้มเป็นคนเขียนเนื้อเพลงนี้ด้วยนะแล้วก็คิดคอนเซปต์ Mr. Romantic ขึ้นมาอยู่ในห้องอัดและมีความสุขไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหน
เพลงนะครับหัวใจจะวายนะครับเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงว่าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกใจเรามากนะฮะแล้วก็บอกเขาว่าอย่าขยับเข้ามาใกล้กว่านี้นะถ้าขยับเข้ามาใกล้กว่านี้เนี่ยเราจะหลงรักเขาครับ
เพลงหัวใจจะวายเนี่ยเกิดจากการที่แกงส้มเคยโพสต์เข้าไปใน YouTube แล้วก็รู้สึกว่าคนจะคลิก viewer เนี่ยประมาณเป็นล้านนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ดังมาก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็น beat เพลงเก่าอยู่นี่หน้าที่โปรดิวเซอร์คือว่าทำยังไง arrange ขึ้นมาใหม่ทำ beat ให้มันเป็นแกงส้มมากขึ้น มีความเป็นฮิปฮอปมากขึ้นนะฮะแล้วก็พอทำมาเสร็จเนี่ยแกงส้มค่อนข้างชอบ
เพลงซ้ำๆคำนี้นะครับเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรียกได้ว่าเสนอมุมมองความรักที่น่ารักเหมือนกันนะฮะคือเพลงนี้เนี่ยเนื้อหาจะพูดถึงว่าการที่เราบอกรักคนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกบางทีทำไมคนต้องบอกรักกันด้วยนะทำไมต้องแบบบอกรักกันบ่อยๆเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยเราได้เจอคนคนหนึ่งที่ใช่เราก็เลยรู้แล้วทำไมเขาถึงแบบบอกรักกันทุกวันก็เลยอยากจะบอกรักไปซ้ำๆเลยฮะรักเท่าเดิมนะฮะต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ซึ้งนะครับแล้วก็เป็นมุมมองความรักที่เขาจากเราไปแล้วนะครับเขาทิ้งเราไปแต่ว่าเราก็ยังรอเขาเสมอไม่ว่าเขาจะไปผ่านอะไรมานะครับแต่วันนี้เขากลับมาหาเราเราก็พร้อมที่จะบอกว่าเรายังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เราก็ยังรอเขาครับ
แกงส้มเอามาให้ฟังตั้งแต่แรกก็รู้สึกว่ามีความละมุนละไมอยู่ในนั้นเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเก่าย้อนยุค แต่ว่าหน้าที่ของพี่เอคือว่าทำยังไงให้มันเป็นแกงส้มมากที่สุด มันเป็นเพลงที่ร้องยากมากใช้การ project เสียงใช้การอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นวิธีการร้องแบบใหม่ของแกงส้ม แต่ว่าสุดท้ายพองานออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบทีเดียว มันเป็นเพลงที่แกงส้มมีส่วนร่วมนะฮะส่วนร่วมในการทำทำนองด้วยนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี